พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมาทำเมนูอาหารทานเล่นนะคะ นั่นก็คือเผือกทอดห่อฟองเต้าหู้นะคะ และแม่อ้อยจะทำแบบเจด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้ จะเป็นเผือกนะคะ อันนี้ใช้ที่ขูดเป็นเส้นนะคะ แม่อ้อยใช้เผือก 1,400 กรัมนะคะ ถั่วลิสงต้มเรียบร้อยนะคะแม่อ้อยใช้เวลาต้มครึ่งชั่วโมงค่ะ ครึ่งกิโล ตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ 250 กรัม ตัวนี้จะเป็นพริกไทยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งมันนะคะ 40 กรัม ส่วนตัวนี้จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ ฝาเขียวนะคะ หรือใครจะใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่า ส่วนตัวนี้จะเป็นฟองเต้าหู้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย ส่วนตัวน้ำจิ้มเราค่อยมาดูกันนะคะ เรามาเริ่มเทส่วนผสมลงในชามผสมก่อนนะคะ คนตัวนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากที่เข้ากันแล้วนะคะแม่อ้อยก็จะใส่ตัว ซอสปรุงรสลงไปค่ะ เปล่านะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำตัวเผือกลงไปเลยค่ะ เสร็จนะคะ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จนะคะ ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมห่อกันเลยค่ะ หลังจากที่แม่อ้อยเตรียมแผ่นเต้าหู้เสร็จนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ แผ่นเต้าหู้นะคะ แม่อ้อยจะนำมาตัดแผ่นประมาณนี้นะคะ แม่อ้อยจะใช้น้ำลูบนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเป็นฟองเต้าหู้ที่เราซื้อเก็บไว้นานๆเนี้ยต้องเอาไปแช่ในน้ำเลยนะคะ ให้เขานิ่มๆนะคะ หรือไม่ก็ใช้ฟอกกี้แบบฉีดแบบฉ่ำๆนะคะ เผือกที่เราทำนะคะ อันนี้เครื่องแม่อ้อยก็จะแน่นมากเลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ม้วนนะคะ ห่อให้เหมือนกับที่เราห่อปอเปี๊ยะก็ได้ค่ะ ห่อแบบนี้นะคะ เก็บข้างนะคะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้แป้ง แตะๆนะคะ นี่เท่านี้เอง เสร็จนะคะแม่อ้อยจะนำใส่ลงในซึ้งเลยค่ะ ซึ้งของเราก็ปูด้วยผ้าขาวบางนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอห่อให้เสร็จนะคะแล้วทีนี้เรานำไปนึ่งนะคะ ตอนนี้แม่อ้อยก็ต้มน้ำไว้รอแล้วค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ นี่นะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะยกแล้วก็พักให้เขาเย็น เดี๋ยวแม่อ้อยจะยกลงนะคะ แล้วก็พักให้เขาเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ หอมเผือกมากเลยค่ะ ตัวนี้แม่อ้อยก็นึ่งเรียบร้อยแล้วก็มาพักให้เขาเย็นนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวน้ำจิ้มนะคะ ในหม้อนี้ก็จะประกอบไปด้วยน้ำเปล่านะคะ 400 ml น้ำส้มสายชูนะคะ 200 ml น้ำตาล 250 กรัม เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเสิร์ฟนะคะ เราค่อยมาใส่ถั่วลิสงแล้วก็พริกป่นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่อ้อยขอพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำเผือกไปทอดกันนะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่แม่อ้อยพักเขาให้เย็นนะคะ เราก็จะมาเริ่มทอดกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องนำมาหั่นก่อนนะคะ แม่อ้อยขอหั่นแนวนี้นะคะ นี่นะคะ ไส้แน่นมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรานำไปทอดกันเลยนะคะ ทีนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ แม่อ้อยจะนำลงไปเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่ละ ทีนี้แม่อ้อยก็จะตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักเขาให้เย็นนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ
นี่นะคะ ทีนี้ น้ำจิ้มของเราก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาใส่ถั่วนะคะ ที่เราปั่นไว้นะคะ เดี๋ยวส่วนผสม เดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ถั่วก็ใหม่ๆหอมๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็ตามด้วยพริกนะคะ เรียบร้อยทีนี้ พริกแม่อ้อยจะใส่น้อยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวแม่อ้อยจะต้องเอาไปให้คุณยายกินด้วยค่ะ เสร็จก็แต่งด้วยผักชีนิดนึง เรียบร้อยนะคะ เผือกทอดห่อฟองเต้าหู้นะคะ เมนูนี้ไม่ควรจะพลาดนะคะ ถ้าใครทานเจก็ทานได้ค่ะ ยกเว้นอย่าใส่ผักชีนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ